ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อ่าฮะ
อ่าติดตามรายละเอียดได้ที่ The Paseo ของเรา
ครับผม
แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ โอ้โห
อ่ะโอเคนะครับขอบคุณมากเลยนะครับทุกๆคนเอาวันนี้ก็เดี๋ยวลากันไปก่อนนะฮะอย่าลืมติดตามว่าคอนเสิร์ตเรามีสาขาไหนมีใครมาบ้างนะฮะ
ครับ
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ
แป๊บนึงส่งกันก่อน ไม่ยอมนะคะจบพี่กันนะหนูไม่ยอมพี่กันค่ะ
กันไปแล้ว
หนูรักพี่กันนะคะ พี่กันค่ะ พี่กันไม่ควรจะบอก บ๊ายบายค่ะ เจอกัน